โย่กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้อยู่กับ ReBornX กับ Rise of Kingdom นะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึง การดองบ้าน ช่วงนี้เห็นเป็นในเฟซกระแสแวบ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 นะครับว่าจะมีการดองบ้านไปลงเซิร์ฟหนึ่งนะฮะในกลุ่มเฟซอันนี้เราก็จะมาพูดถึงและแนะนำวิธีการดองนะฮะ แต่ในกลุ่มนั้นเขาก็มีบอกนะแต่ผมขอทำเป็นคลิปวิดีโอซะหน่อยนะครับ ก็อย่างแรกนะครับเราต้องสร้างตัวใหม่ก่อน เพื่อจะไปดองเพราะว่าตัวหลักของเราจะไม่สามารถย้ายไปใน KVK ที่เพิ่งเปิดได้ ไม่งั้นจะโกงเกินไป และทางเกมเนี่ยจะไม่ได้ตังค์จากการเติมอย่างบ้าคลั่งนะครับ ก็จะไปดูในฤดูกาลแรกๆ ในการย้ายเข้าเนี่ยย้ายเข้าไปใน Time Zone นะ Time Zone อาณาจักร สมมติเราจะย้ายเข้าไปอีกอาณาจักรหนึ่งใช่ไหม เราเข้าไปอ้าวเดี๋ยวดิเดี๋ยว มันต้องสร้างตัวสินะ สร้างตัวนี่อันนี้คือ ID ในเซิร์ฟนี้เซิร์ฟเดียวนะครับ ผมสามารถมีหลาย ID อยู่ในเซิร์ฟเดียวได้ไหม2436 2436 2436 นะครับ ก็คือสร้างและย้ายเข้ามา ซื้อ part ย้ายเข้ามา อันนี้เราก็จะสร้างตัวนะครับ นี่ สมมติเราต้องการไปในอาณาจักร 3 3 3 3 3 0 0 นะครับคืออีกหนึ่งอาณาจักรอย่างเงี้ย เราก็จะไปดองตัวกันก่อน ก็คือสร้างตัวนี้ก่อน มีเวลาก่อนคนอื่นเขา เมื่อเซิร์ฟใหม่เปิดปุ๊บ เราย้ายตัวนี้เข้าไปเลย ฉะนั้นเราจะมีอำนาจและเวลบ้านเยอะกว่าคนอื่นเขา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะมีเงื่อนไขอยู่ 2-3 ข้อนะครับสำหรับในการที่เราจะย้ายไปเซิร์ฟใหม่คือ ฟังดีๆนะฮะ บ้านเราเนี่ยห้ามเกินเวล8ถ้าบ้านเกินเวล8ปุ๊บเราจะย้ายไม่ได้ นะครับ เพราะว่ามันกำหนดไว้อย่างนั้นนะครับ แล้วก็ มันจะเตือนเราอยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องเป็นอะไรเท่าไหร่นะครับ โปรดเลือกอารยธรรมโหมันเล่นใหม่เลยอะ กรีก พลังชีวิตไม่ดี ความเร็วในการเก็บอาหารนี่ก็ดีนะ ฟื้นฟู action 10 ก็ดี ผมจะเลือก โอ้นี่ การฟื้นฟู action 5และการสร้าง 5 นี่ถือว่าดีนะ action เนี่ยทำให้เราตีเถื่อนได้บ่อยขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะทำให้เรา drop ของเยอะขึ้นนะครับ ของก็อยู่ในคลังพวกเร่งพวกอะไรเนี้ย การสร้างเนี่ยแรกๆก็ต้องสร้างรัวๆอยู่แล้ว 5% ถือว่าดีนะครับ อันนี้ไปดูกันที่ออกแนวรบซะมากกว่า พลยิงการระดมทัพนี่ออกแนวรบวิจัยแรกๆยังไม่ใช้วันไม่ค่อยเยอะนะครับ มันจะใช้วันเยอะในช่วงหลัง แต่สอดแนม 30% นี่ก็วิ่งดีนะ อันนี้ก็วิ่งเก็บทรัพย์เพิ่มขึ้น 5% ทุกอย่าง 5% นะครับ เดี๋ยวผมเอานี้ไปก่อนนะ ปั๊บเดี๋ยวเราข้ามช็อตนี้ไปก่อนเลย มันก็จะสอนในช่วงเริ่มเกมเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก การดองเนี่ยผมจะทำให้ดูแล้วก็พูดเป็นภาพรวมๆไปเนาะ ว่าเราควรทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวฟังมันคุยก่อน อันนี้ก็ เหมือนเล่นครั้งแรกอีกครั้ง พลังอำนาจ 1,000 ถ้าเราดองสุดๆอ่ะ มันน่าจะได้ประมาณ 400,000 500,000 600,000 แล้วก็มีของอยู่ในตัว บางทีก็ถ้าเกิดเราขยันเนี่ย 7-8 แสนนะครับ แต่ดองมันดองได้แบบว่าอยู่ที่เราเลยแล้วว่าเราจะปั๊มอะไรบ้างแต่ในการดองเนี่ยห้ามใช้เร่ง ปล่อยมันไปตามเวลาของมันนะครับ เพื่อว่าเราจะเอาเร่งเนี่ยไปลบไปใช้ในกิจกรรมไปอัพวิจัยที่เซิร์ฟใหม่ที่เราจะลง เพราะว่าการดองเนี่ยเหมาะสำหรับสายฟรีอยู่แล้วนะครับ สายฟรีเพราะว่าเราจะได้มีเร่งมีอะไรไปลบคนอื่นเขาสมมติเราไปลงอีกเซิร์ฟหนึ่งเราดองมาก่อนเนี่ยเราไปลงอีกเซิร์ฟหนึ่งเรามีเร่งมาละ2 เดือนอีกคนหนึ่งไม่มีเลยเขาต้องเติมถ้าเขาเป็นสายฟรีเขาสู้เราไม่ได้นะครับ ฉะนั้นก็ ใครที่จะไปลงเซิร์ฟใหม่หรือทำอะไรอย่างเงี้ยมีวางแผนจะไปเล่นกับเพื่อนก็ดองก่อนแล้วกัน ถ้าเกิด เดี๋ยว ดอง ปั๊บปั๊บปั๊บ ถ้าเกิดเราดองเซิร์ฟเก่าๆอ่ะเราจะได้ แท่นทุกอย่าง buff ทุกอย่างครบ แต่ถ้าเกิดเราดองเซิร์ฟใหม่เราอาจจะได้ของรางวัลจากการตีแท่นอะไรอย่างนี้นะครับ ปั๊บอันนี้มันก็ให้เราทำตามมันไปก่อน แล้วก็จะมีเรื่องผู้บัญชาการโอ้โหเยอะมากๆ ตอนนี้อาจจะยาวหน่อยนะเราก็ค่อยค่อยเป็นค่อยๆไปกันทีละอย่างแล้วกัน อันนี้ก็ทำตามมันบอกไปก่อนนะฮะ เลือกทหารเลือกอะไร ไปตีมันไปก่อนนะฮะ ก็มี พูดไปเลยนะมีฝึกทหารเนี่ย เราต้องฝึกตลอดเวลา เสร็จปุ๊บ กดใหม่ เสร็จปุ๊บกดใหม่ ตั้งตือแจ้งเตือนไว้ หรือถ้ามันไม่แจ้งเตือนโทรศัพท์เราอาจจะแหลกตั้งนาฬิกาไว้เลย ทุกเท่าไหร่ทุกเท่าไหร่ทุก10นาทีทุก15นาทีเราต้องเข้ามาปั๊มทหารตลอดตลอดตลอดส่งฟาร์มตลอดตลอดตลอดนะครับ อันนี้ให้เราไปช่วยเหรอ โจมตีช่วยเพื่อนนายเร็วนะครับ แล้วก็ยาเขียวให้ใช้ให้หมดตลอดนะครับ ใช้ให้หมดตลอดแล้วก็ห้ามกดยาเขียวออกมาใช้นะครับ เพื่อว่าเราจะดองไปใช้ในกิจกรรมเซิร์ฟใหม่ๆเซิร์ฟใหม่ๆกิจกรรมก็จะมีแบบตีเถื่อนในสมมติ MGE อย่างเงี้ยมันจะมีวันตีเถื่อนวัน KE อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เก็บไว้ใช้วันใหม่ๆนะฮะ ใช้พลังงานให้หมดนะ แล้วก็ระดมป้อม ระดมโลหะอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ถ้าระดมโลหะก็ได้หัวโลหะมาใช้ในการนำฟาร์ม โลหะนี่ดีมากนะครับ ใช้ให้ในการนำฟาร์มได้ดี คนคิดว่าดีแค่ไหนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะที่เขียนว่า โลหะนะครับ เป็นตัวที่แบบ ปลุกปั้น มาหลายตัวแล้วนะนำทัพตีฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เวลามีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยโลหะเนี่ย เวลามีกิจกรรมตีเถื่อนใช่ไหมผมใช้โลหะผมไม่เคยเอากลับบ้านเลยนะโลหะ ตีจนน้ำยาเขียว2-3 แสน4 แสนเนี่ยโลหะไม่เคยกลับบ้านเลยนะตัวอื่นกลับเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่โลหะไม่เคยกลับบ้านเลยนะครับ อยู่แบบถึกมากๆอ่ะมันฮิวมันอะไรของมันอ่ะ แล้วใช้ตัวอะไรตามก็ได้ขอแค่เป็นโลหะนำเป็นตัว skill สาบเป็นตัว buff เป็นตัวอะไรก็ได้โลหะแม่งพา สุดยอดจริงนะครับ ก็เปิดหมอไปก่อนนี่แค่ทำตามมันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวทำตามมันไปก่อน โอเค อันนี้ก็หมดแล้วเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้บ้านเราเป็นหน้าตาอย่างนี้มา ใช่ไหม นี่ ในแผนที่ของเราจะมีให้เก็บอยู่2แบบ การสำรวจถ้ำเนี่ย เราก็จะสำรวจแบบนี้ ปั๊บ มันก็จะมีเป็นแบบนี้ เป็นหมู่บ้าน เป็นของรางวัลให้เราเก็บ เราสามารถซูมออกมาได้ เนี่ยเห็นไหม ซูมออกมาได้แล้วกดที่อะไรนะ การสำรวจที่2เห็นไหม ซ้ายเนี่ย อันที่2เราก็จะเจอบ้านพวกนี้ เก็บบ้านพวกนี้จะได้อะไร ได้แผ่นนี้ แผ่นนี้จะทำให้เราเปิดหมอกได้เลย แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้เราเก็บไว้มันจะแลกเป็นเร่ง5ชั่วโมงนะครับ เอ้ย 5นาทีนะฮะ แต่ อย่าเพิ่งเก็บ เป็นผม ผมยังไม่เก็บนะครับ แต่ในนี้มันก็สามารถเก็บได้เลยเพราะเรามาดองเนาะ เราก็ต้องอัพทุกอย่างไปเรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีโอกาสได้ของวิจัยด้วยนะครับ เป็นพวกไอเทมที่วิจัยเนี่ย อย่างทหารเงี้ยให้เราสร้างไว้ตลอดเวลา ตั้งเวลาไว้เลย5ทีกลับมาปุ๊บเราสร้าง 5ทีกลับมาปุ๊บเราสร้างนะครับ อย่างนี้เลยนะ นี่เราก็สร้างไปเรื่อยๆก่อน ปั๊บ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 นี่อัพบ้าน บ้านตรงนี้เองคือห้ามเกินเวล7นะครับ ไม่ควรอัพเกินเวล7นะฮะ ได้แค่เวล7ทุกอย่างนะครับ วันนี้เร่งให้ใช้บังคับ ใช้ไปก่อนนะครับ คือถ้ามันจะขึ้นแจ้งเตือนเราอยู่แหละ ถ้าเกิดเราจะอัพไปเวล8มันก็จะขึ้นว่าถ้าเกิดคุณอัพอันเนี้ยคุณจะไม่สามารถย้ายได้นะ สถานการณ์ดองเราจะเละเทะเลยนะ ใช้ไม่ได้นะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่อัพกำแพงผมก็ให้เราอัพกำแพง แล้วก็อัพตามมันไปเรื่อยๆ แต่เราไม่ต้องใช้เร่งนะครับ แต่นี่ผมจะใช้เร่งให้ดูนะ <laughs> เอาจริงๆคือไม่ต้องใช้เร่งนะ ปล่อยมันไปตามกาลเวลามันเลย เพราะยังไงเราต้องเก็บเร่งไว้ไปดองอยู่แล้ว ไปดองในกิจกรรมเซิร์ฟใหม่นะครับ ปั๊บ เปลี่ยนยุคนะฮะ เปลี่ยนยุค ปึ๊บ เนี่ยทหารเราก็จะสร้างไปเรื่อย ตีเถื่อนให้หมด น้ำยาใช้ให้หมด สำรวจ อ๋อ แพ็คเด้งนะฮะ เนี่ยเราก็อัพตามมันไป มันให้อัพอันไหนก็อัพตามมันไปนะครับ เดี๋ยวมันจะมีโรงวิจัย มันให้สร้างโรงวิจัยนี่ อันนี้วิทยาลัย สัญญาสร้างอันนี้เราใช้ไปได้เลยก็ได้นะครับ มันไม่ได้ซีอยู่แล้วสัญญานั้นนะ มันจะได้ใช้เวลาสร้างหลายๆอันพร้อมกันอะไรเงี้ย เนี่ยวิจัยอย่างเงี้ยใช่ไหม มันจะมีเวล1อยู่อย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดเราสร้างวิจัยแล้วเนี่ย แล้วเราไปเก็บพวกเนี้ย มันจะมีโอกาสได้ หน้าวิจัยนี่เห็นไหม การทำเหมืองเวล1เห็นไหม ปุ๊บ เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปกดอัพวิจัยเลย วิจัยเวล1แล้วก็เสร็จ แต่วิจัยเวล1มันก็ใช้เวลาไม่เยอะเวล2ใช้แค่9นาที แต่ก็9นาทีก็ดีนะ หรือว่าเราจะวิจัยไปเลยก็ได้นะครับ แล้วเราค่อยไปเก็บของจากพวกนั้นนะครับ มันจะได้เปลี่ยนไอ้หน้าเมื่อกี้เป็นอย่างอื่นนะครับ แต่ว่าแบบหลังน่าจะดีกว่านะ เปลี่ยนหน้าไอ้พวกนี้เป็นอย่างอื่น เพราะว่ามันจะได้เป็นรางวัลอย่างอื่น เป็นเร่ง เป็นอะไร เป็นซับ เก็บไว้ในคลังได้ อันนี้ก็ได้อันนี้อีกแหละ นะครับ ก็ ทำงี้ไปเรื่อยๆ อัพทุกอย่างให้เป็นเวล7นะครับ ให้เป็นเวล7ไม่อัพถึงเวล8นะ อัพเวล8จะย้ายไม่ได้นะครับเนี่ย แล้วเมื่อต้องการย้ายเราก็จะต้องมาตรงนี้ TP นี่ ย้ายเมืองครับ โอ้โหอันนี้เป็นเนี่ย ปราบ ก็ไม่มีอะไรมากใช้น้ำยาเขียวให้หมดเนี่ย 1,500 เนี่ยใช้ให้หมดนะครับตีเถื่อนตีอะไรนะครับแล้วก็วิจัยก็วิจัยไปเรื่อยสร้างก็สร้างไปเรื่อยเก็บรูนได้ตามแท่นนะครับตามแท่นตี barbarian ตรงแท่นให้ได้ EXP นะเพราะตี barbarian ตรงแท่นเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยมันยังไม่มีกฎอยู่แล้วเราตั้งเวลาไว้เลยมาถึงเราไปตีตีตีมันได้ EXP เยอะนะครับมันได้ EXP เยอะ ใช้ยาเขียวให้หมดตี barbarian ตีคนเถื่อนฝึกทหารนะครับระดมทัพ อะไรเงี้ยตีโลหะอะไรอย่างงี้นะครับ ให้เราสุด สุดๆไปเลย นะครับก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากแม่ทัพก็อยู่ที่เราเลยถ้าเกิดเราจะเล่นเป็นสายไหนเราก็เลือกเลยแต่เลือกแรกๆเนี่ยก็เป็น อันนี้ก็ดีนะสำหรับสายฟรีนะครับซุนจือแรกๆดีเป็น skill ศาสตร์นะครับเรื่องดองกันเยอะไปซุนจือเนี่ยศาสตร์3เป้าหมายอะ ทุกทัพอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างดีนะฮะแต่ส่วนตัวถ้าผมจะเล่นนะผมก็จะเล่นเป็นแบบว่า ม้าเร็วม้าเอาไว้วิ่งตีคนอื่นตีทัพธนูตีทัพอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะแต่ถ้าเล่นชนๆให้เพื่อนก็เล่นแบบนั้นก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้สายฟาร์มก็ไป Joan of Arc เลยเล่น buff ได้ด้วยเล่นอะไรได้ด้วยนะครับเก็บ rune นะฮะแล้วก็ อย่าไปตีคนอื่นเขาให้มันมีกลางโล่อย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการดองแล้วก็เนี่ยเห็นว่าจะมีคนเถื่อนตามแท่นตามอะไรเงี้ยให้เราไปตีได้นะนี่เขาตีกันหมดแล้ว มันจะเกิดช่วง 7:15 กับทุ่ม 15นะครับเวลาอาจจะไม่ชัวร์แต่ผมว่าประมาณนี้เพราะไม่ได้ตีนานแล้วผมไม่ได้สนใจนานแล้วในตัวหลักนะฮะ เนี่ยเราก็อัพมันไปเรื่อยๆนะครับทำ quest ทำอะไรให้ครบอันนี้ก็อย่าลืมนะครับเตรียมออกศึกเนี่ยเมื่อบ้านเราเป็นเวล5เราสามารถเตรียมออกศึกได้นะครับ ให้เราอัพไปก่อนมากำแพงเมืองเวล30นาทีอย่างเงี้ยเราไม่ต้องรีบนะครับเราดองอยู่แล้วขึ้นชื่อว่าดองนะครับเนี่ยเราก็มาสร้างทหารเรื่อยๆสร้างทหารเรื่อยๆใช่ไหม อันนี้ก็เป็นเวล2นาทีหนึ่ง อันนี้ผมกดไปเลยผม อันนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะตัวนี้ ก็เป็นเวล5ใช้ชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย อันนี้ก็หมดแล้วเร่งหมดแล้ว มันน่าจะมีในของขวัญมั้ง อย่าลืมรับรางวัลอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเนี่ยทำพวกนี้ครบนะครับ แต่เราอัพถึงแค่เวล7พอนะสารวาการนะเดี๋ยวไปอัพเวล8เดี๋ยวมันแตกนะฮะ เมื่อเราย้ายไปเซิร์ฟใหม่เนี่ยเรามีโอกาสแข่งทีมบ้านอันนี้ด้วยนะครับทีมไม่ใช่แข่งทีมบ้านดิเพิ่มอำนาจเพื่อให้ได้บ้านม้านะพลังโจมตีม้านะ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับนี่ได้เร่งได้อะไรเงี้ย ปรับนี่อัพ ปรับอัพเป็นเวล5ใช่ไหมเราก็สามารถเข้าไปออกศึกได้เตรียมออกศึกแล้วก็เล่นเลยนะครับเล่นไปเก็บของเก็บทรัพย์เนี่ยมันจะได้เป็นของข้างล่างเห็นไหมที่อัพตัวอัพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ดองก็บ้านห้ามเกินเวล8ให้ถึงแค่เวล7ให้ทุกอย่างในบ้านเราเนี่ยเป็นเวล7แล้ววิจัยมันก็จะตันของมันเองโดยอัตโนมัตินะครับเพราะมันจะเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยต้องอัพวิไลไปเวล8ก่อนถึงจะอัพอันนี้ได้อะไรเงี้ยมันก็จะไปของมันเรื่อยๆเองนะครับแล้วก็อัพตลอดเวลาใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดนะฮะเนี่ยอย่างอันเนี้ย อย่างอันนี้มันอาจจะสร้างไวใช่ไหมเราอัพ อันนี้มันสร้างเท่าไหร่5นาทีใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราอัพเป็นเวล2เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นสร้าง 12 นาทีแล้วอ่ะก็จะนานขึ้นมาหน่อย อันนี้เราเปลี่ยนเป็นเวล3ก็จะเป็น 25 นาทีแล้วเห็นไหมพอเราเป็นเวล7เวล8ก็จะเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรามีเวลาไปทำอย่างอื่นได้บ้างไม่ใช่ไม่ต้องมานั่งรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สร้างฐานไปเรื่อยอำนาจเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอำนาจพอทุกอย่างเต็มเนี่ยอำนาจเราจะไม่เพิ่มเพราะว่าเราเพิ่มไม่ได้ไม่งั้นเราจะย้ายไม่ได้แล้วก็ไปเพิ่มทางทหารสร้างเรื่อยๆแล้วก็เก็บเวลให้ทหารอะไรเงี้ยเนี่ยใช้น้ำยาเขียวให้หมดเนี่ยวันนึงก็ใช้น้ำยาเขียวระดมป้อมระดมอะไรเพราะว่าสายฟรีหลังๆก็จะไปติดเงื่อนไขตรงกำแพงเมืองนะเพราะกำแพงเมืองมันต้องใช้ลูกธนู ตอนหลังเนี่ยจะใช้ลูกธนูเยอะมากนะครับมันจะใช้ลูกธนูเยอะมากนะครับฉะนั้นเนี่ยระดมป้อมไปเลยนะเกิดมาระดมป้อมไปเลยนะ เอ้ยไม่ใช่ ป้อมมันต้องอัพอะไรนะ มันจะมีอันนึงที่ใช้ ศูนย์สมาพันธ์เหรออะไรนะ ผมลืมมันจะใช้สมุดอะ ไม่ใช่โรงพยาบาลสิ ไอระดมทัพอะมันชื่ออะไรนะ โรงระดมทัพอะคอกม้าเวิร์กช็อปปราสาทนี่ปราสาทต้องเวล7นะครับถึงจะระดมได้อันนั้นแหละมันต้องใช้สมุดนะครับซึ่งมันจะต้องใช้เยอะมากๆนะฮะก็ประมาณนี้ สรุปโดยรวมนะครับบ้านห้ามเกินเวล8ให้อยู่ที่เวล7ทุกอย่างอยู่ที่เวล7วิจัยตัน ใช้น้ำยาเขียวให้หมดสำรวจถ้ำเปิดหมอกให้หมดเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นถ้ำให้เรานะเราก็กดสำรวจถ้ำเปิดหมอกให้หมดใช้น้ำยาเขียวให้หมดแล้วก็ตี barbarian ตรงแท่นเนี่ยไม่ต้องใช้น้ำยาเขียวนะครับตีได้เลยแล้วได้ EXP เยอะด้วยนะครับทำให้เราประหยัดหนังสือเพราะว่าช่วงแรกๆหนังสือเราจะมีไม่เยอะนะครับเนี่ยอัพเวลมีแค่2อันเองนะครับตีตรงนั้นก็จะแต่อาจจะมันอาจจะเก่งหน่อยเราต้องเอารวมๆกับเพื่อนไปนะครับ3 4 5 6 7 8 9 คนนะไม่ก็รอรวมมีทหารดีๆก่อนที่2ที่3อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับนี้ก็ใช้น้ำมันเขียวให้หมดเก็บทุกอย่างในหีบไว้อย่ามากดใช้อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าหีบทุกหีบเนี่ยเราไปกดใช้ที่โลกใหม่นะเพราะว่าซับบางทีเกินมาให้ย้ายไม่ได้ต้องลบเอาซับออกนะครับ ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราสำรวจนี้ก่อนตึ้งตึ้งตึ้งผมมาอยู่เซิร์ฟใครเขาเนี่ย คุยอะไรกันเนี่ยชงเชงชงเชง โอเคก็จะมาอยู่ในนี้นี่ก็จะเป็นหีบอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เก็บไว้ในคลังอย่างนี้พอไปเซิร์ฟใหม่แล้วค่อยไปเปิดหีบนี่ก็มีได้เร่งได้ซับเนี่ยเห็นไหมได้เร่ง10 นาทีได้น้ำยาได้โหโคตรดีเลยเนี่ยหีบนี่โคตรดีเลยหีบเริ่มต้นเนี่ยซึ่งพอเราสำรวจหีบหมดแบบนี้ใช่ไหมใช้เวลานานมากโคตรของโคตรของโคตรนานเลยเนี่ยทั้ง map เนี่ยสำรวจเปิดหีบอะไรเงี้ย แล้วก็ย้ายไปเซิร์ฟใหม่เราก็สำรวจใหม่ฉะนั้นเราจะได้ของคูณ2และเรามีทุกอย่างก่อนเพื่อน แน่นอนสำหรับสายฟรีนำคนอื่นเนี่ยมันค่อนข้างดีอยู่แล้วนะฮะก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้เนี่ย ประมาณนี้นะครับสำหรับการดองใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามไว้ได้นะสำหรับการดองเห็นช่วงนี้กำลังฮิต ว่าจะไปดองลงเซิร์ฟไหนอะไรอย่างนี้นะครับบางทีอาจจะแอบไปร่วมเล่นด้วยนะอยากนึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะฮะตีบ้านเผาบ้านกันนะฮะน่าจะมันดีนะฮะก็สำหรับนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับยังไงมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมสนใจตรงไหนคอมเมนต์สอบถามเราได้นะสำหรับวันนี้ ผมReBornXขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับตัวก่อนแป๊บหนึ่ง ก็เดี๋ยวค่อยลากันแล้วกันขอไป ร้านเลยกันสำหรับนี้ติผมก็ReBornXกับ Rise of Kingdom ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้น